ตกลงทางด่วนอะไร
ก็คือทางไม่ด่วน เพราะต้องมานั่งผ่านแบบ
บางทีก็เต็งๆนะอยากไป
แนบที่อยู่ในซองเอกสารที่ทุกท่านได้รับนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ก่อนเบื้องต้นก่อนที่เราจะมาเข้า
การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 3 นะครับ ปัจฉิมนิเทศโครงการในวันนี้ 63 นะครับ ในการศึกษาระยะที่ 2 นี้นะครับผู้
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เนื่องจากเมืองพัทยาเป็นเมืองที่มีศักยภาพในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ซึ่งในปัจจุบันกำลังประสบปัญหา
ตัว feeder นะครับสายรองนะครับ ซึ่ง ตามแผนทั้งหมดของพัทยานะครับ
ทั้งการขนส่งสินค้าและการขนส่งคนพื้นที่ใจกลางเมืองย่านเศรษฐกิจที่สำคัญ อันเนื่องมาจากการเจริญเติบโตของเมืองพบว่าสาเหตุหลักของปัญหาการจราจรและขนส่งในเมืองพัทยาที่ 3ของโครงการศึกษาความเหมาะสมออกแบบศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมการพัฒนาระบบขนส่งเมืองพัทยาในรูปแบบรถไฟฟ้า
บนเวทีเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยแล้วจะขออนุญาต เรียบร้อย
หรือ EEC เพื่อให้เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เมืองพัทยาเป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เนื่องจากเป็นเมืองที่มีศักยภาพในการพัฒนาสูงทั้งในทางเศรษฐกิจ เป็นอุปสรรคสำคัญของการพัฒนาพื้นที่ EEC ในอนาคต เมืองพัทยา จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทคอนซัลแทนท์จำกัด บริษัททีมคอนซัลติ้งเอนจิเนียริ่งแอนด์แมเนจเมนต์จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแผนพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเมืองพัทยา รายละเอียดดังนี้ตั้ง Short Term Plan พ.ศ. 2563 ถึง 2565 มุ่งเน้นการพัฒนาระบบขน Intermediate Plan ช่วงที่ 1 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 พัฒนาระบบขนส่งหลัก สายสีเขียว สถานีรถไฟมีผลกระทบกับการจราจรน้อย มีลักษณะที่เอื้อต่อการพัฒนาพื้นที่ของเมือง แนวเส้นทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง มีจุดเริ่มต้นที่บริเวณวงเวียนโลมา และไปสิ้นสุดที่สนามกีฬา มีระยะทางรวมประมาณ 13 จุดแยกจอมเทียน แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์1และถนนชัยพฤกษ์2ไปจนถึงด้านหน้าของสนามสถานี จะพิจารณาที่แหล่งดึงดูดการเดินทาง หรือแหล่งชุมชน โดยจะกำหนดระยะห่างระหว่างสถานีอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 เมตร และระยะเดินจะอยู่ที่ 400 ถึง 500 เมตร โดยสถานีของรถไฟฟ้าสายสีแดง มีจำนวนรถขบวนแรก และขบวนสุดท้าย 2. ชั้นจำหน่ายตั๋ว Concourse Level แบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ พื้นที่สาธารณะประกอบด้วยพื้นที่สำหรับ
จากแยกพัทยานะครับซึ่ง ตัวแนวเส้นทางเนี่ยจะวิ่งไปทางจอมเทียนสาย2นะครับแล้วก็ กลับเข้า ถนนชัยพฤกษ์นะครับข้าม แผนแม่บทรถไฟฟ้าของเมืองพัทยาครับส่วนสายที่4เนี่ยจะเป็นการ